เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมายนะครับกฎหมายในวันนี้เป็นกฎหมายเกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับตรงนี้หลายๆท่านนะครับก็อาจจะสงสัยว่า เมื่อมีการประกาศพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแล้วเนี่ยนะครับจะมีการเลือกตั้ง ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับว่าในพระราชบัญญัติดังกล่าวนั้นเขากำหนดในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นไว้อย่างไรนะครับครับแต่ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งเรามาดูคำนิยามสักนิดนึงนะครับในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับว่าเขาหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้อยู่ในมาตราที่สี่นะครับคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็หมายถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับก็จะอยู่ในบทเฉพาะกาลของกฎหมายฉบับนี้นะครับในบทเฉพาะกาลมาตราที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเขาได้พูดถึงในเรื่องของการเลือกตั้งของท้องถิ่นไว้ดังนี้นะครับ ในการเลือกตั้งครั้งแรกภายหลังจากที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้บังคับ นะครับเมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด ให้แจ้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบและเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นแล้วให้ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติดังต่อไปนี้เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการงดการจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นและกำหนดวิธีการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นสิ้นผลบังคับสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ แปดสิบห้าทับ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราวนะครับ สอง ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ แปดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและสมาชิกสภาเขตเป็นการชั่วคราวนะครับ สาม คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราว สี่ คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นเป็นการชั่วคราวในกรณีที่มีการยุบสภาท้องถิ่น ห้า คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราวในกรณีที่มีการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลการยกฐานะเป็นเทศบาลหรือเปลี่ยนแปลงฐานะของเทศบาล หก คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องการให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพ้นจากตำแหน่งและการแต่งตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ เจ็ด คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการแต่งตั้งนายกเมืองพัทยานะครับครับขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับก็หมายถึงว่าในคำสั่งทั้งเจ็ดคำสั่งนี้นะครับให้สิ้นผลบังคับนั่นเองสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้มีการกำหนดวันเลือกตั้งก็คือผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นก็จะหมดวาระไปนะครับเมื่อเขากำหนดวันเลือกตั้งนั่นเองนะครับครับต่อมาในวรรคท้ายนะครับในกรณีที่ไม่มีคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้อำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติตามวรรคหนึ่งเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีครับอธิบายในวรรคท้ายนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยนะครับเขากำหนดให้คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับเมื่อเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นใดให้แจ้งคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบนะครับเมื่อ คณะรักษาความสงบแห่งชาติยังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับครับแต่ในวรรคท้ายเนี่ยนะครับเขากำหนดว่า เมื่อได้คณะรัฐบาลชุดใหม่แล้วนะครับมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศนะครับอำนาจในเรื่องของการกำหนดการเลือกตั้งครั้งแรกตรงนี้นะครับตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองเนี่ยนะครับให้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีนะครับในการที่จะกำหนดให้มีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ให้แจ้งคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบนั่นเองนะครับครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับในการกำหนดวันเลือกตั้งนั้นก็เป็นหน้าที่ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคณะรัฐมนตรีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้เราก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารตรงนี้กันต่อไปนะครับสำหรับในรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นในฉบับนี้นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบอยากจะเรียนรู้ใน รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถเรียนรู้กับเราได้ทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับผมจะนำมาพูดคุยในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ